คูโบต้าเข้าใหม่อีกหนึ่งคันครับ ตัวนี้เป็น B ครับ B1902 นะครับ 19 แรงครับ เครื่องดีเซล 3 สูบเก่าจากญี่ปุ่นนะครับ อันนี้คือเดิมๆครับ 4 wheel นะครับ นี่ครับเครื่องสภาพกริบเลยนะครับ เครื่องสวยนะครับ ภายนอกนี่มันอยู่กับพวกน้ำทะเลครับพวกนี้มันก็เลยสีผุนะครับ สีเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ แต่ตัวรถไม่เป็นไรนะครับ นี่ครับไม่ผุนะครับ แต่ว่าสีนี่เรื่องธรรมชาติครับ รถสวยครับเดิมๆจากญี่ปุ่น นะครับ 4 wheel ดูยางครับ ยางก็ยังโอเคอยู่นะ คันใหญ่นะครับคันใหญ่ไปเลยครับ เลยกระบะท้ายนะครับ ดูเพลานะครับเพลา สวยเลยเพลาใหญ่ เนี่ยครับเป็นเพลารุ่นใหม่นะพวกนี้เป็นเพลารุ่นใหม่เบาครับพวงมาลัยเบา 4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อ19แรง ใครชอบก็ทักมาดีเซล3สูบอย่างนี้แห้งๆเดิมๆจากญี่ปุ่นครับดูเครื่องนี่ของเพิ่งลงมานะครับของเพิ่งมานะ สดๆเลย ชอบก็ทักมาครับ สีเดี๋ยวจัดให้ครับชอบสีสวยเดี๋ยวจัดให้